เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งทริปที่มีแฟนๆ จับตาไม่น้อยสำหรับทริปฮ่องกงของสาวเบลล่าราณี หลังจากที่ได้เห็นภาพเบลล่าราณีควงคู่หวานใจหนุ่มวิลชวิณ เจียรวนนท์ร่วมทำบุญไหว้พระในทริปฮ่องกงในครั้งล่าสุด ตอนนั้นก็ทำเอาหลายๆคนแอบลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีรูปคู่ หรือมีโมเมนต์เปิดตัวออกมาให้ได้เห็นกันชัดๆสักที และล่าสุดวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมา พี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่าราณีก็ออกมาโพสต์คลิปใน อินสตาแกรม พร้อมแคปชั่นว่าเช็ค แฮชแท็ก เอช เค กลับมาเท่ากับสำเร็จ เป็นคลิปเปิดตัวสมาชิกทริปฮ่องกงให้เห็นกันแบบชัดๆว่ามีใครบ้าง ซึ่งก็มีทั้งครอบครัวและเพื่อนๆคนสนิทของเบลล่า ก่อนจะมาถึงคนสุดท้ายก็คือคุณวิลชวิณ โดยเจ้าตัวเผยมุมขี้เล่นไม่เบา เอามือปิดหน้าปิดตา ก่อนจะโผล่หน้ามาให้เห็นแค่ครึ่งเดียว แต่ถึงอย่างนั้น ถึงจะโผล่หน้ามาแค่ครึ่งเดียว แต่ใครๆก็รู้ว่าเขาคือใคร งานนี้ทำเอาเหล่าคนในวงการบันเทิงมากมาย รวมทั้งแฟนคลับต่างถูกอกถูกใจถึงขั้นเข้าไปคอมเมนต์กันกระจาย ทำนองว่าตายสงบศพสีชมพู พร้อมปาหัวใจสีแดงให้รัวๆ ตอนดูก็รุ้นว่าจะมีคุณวิวอยู่ด้วยไหม พอมีจริงๆ ก็ทำเอาฟินกันทั่วหน้า เป็นการเปิดตัวแบบเบาๆที่น่ารักกรุบกริบ และเชื่อว่าแฟนคลับที่ได้ดูคลิปนี้จะต้องมีอมยิ้มและแอบเขินไปด้วยแน่ๆค่ะ พี่หมื่นล้านของแม่นายก็เป็นคนขี้อายไม่เบานะคะ แถมเป็นคนขี้เล่นอีกต่างหาก เปิดหน้ามาให้เห็นแค่ครึ่งเดียว แต่ทำเอาเหล่าแฟนคลับฮือฮาหนักมาก ไม่รู้บังเอิญหรือตั้งใจนะคะ พี่หมื่นล้านของแม่นายก็ใส่เสื้อเหมือนกับแม่นายเลย และถ้าสังเกตดีๆ แม่นายกับพี่หมื่นก็นั่งข้างกัน พอเริ่มคลิปมาที่แม่นาย จบคลิปก็จบที่พี่หมื่นล้าน เรียกได้ว่า หนุ่มวิวชวิณก็อยู่ในโหมดคลั่งรักเบลล่าเหมือนกันค่ะ เพราะตามไปด้วยทุกคลิปเลย คราวเบลล่าไปทำบุญทอดผ้าป่าก็ไปร่วมงานด้วย เบลล่าไปงานแต่งเพื่อนที่นิวยอร์ก พี่หมื่นล้านก็ตามติดไปไม่ห่าง แม้ไม่มีรูปคู่ออกมาให้เห็นเลยสักรูป แต่ดูจากแววตาเบลล่าแล้วก็รู้เลยค่ะว่าความรักของทั้งคู่แฮปปี้เอามากๆ และรักครั้งใหม่ของเบลล่าตอนนี้ คนทั้งประเทศให้สามผ่านแน่นอนค่ะ อยากจะบอกแม่นายและพี่หมื่นล้านว่ารอลุ้นรูปคู่อยู่นะคะ